คุณคิดว่าอะไรคืออาวุธที่ไร้เทียมทานที่สุดในศตวรรษที่ 21 หลายคนอาจนึกถึงเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือระเบิดนิวเคลียร์ แต่สำหรับผู้บัญชาการทหารทั่วโลกคำตอบอาจเป็นอย่างอื่น มันคือระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ไทราอัม ป้อมปราการเคลื่อนที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นนักฆ่าเครื่องบินล่องหน มันมองเห็นได้ไกล 600 กิโลเมตร ยิงได้พร้อมกัน 36 เป้าหมาย และแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจาะผ่าน แต่ถ้าผมจะบอกคุณละว่า สมองกลอัจฉริยะของมันกำลังจะถูกหลอก ไม่ใช่ด้วยขีปนาวุธที่ทรงพลังกว่า แต่ด้วยแผนลวงที่ซับซ้อนและแยบยลที่สุดเท่าที่เคยมีมา แผนที่จะใช้โดรนราคาถูกและเครื่องบินรบเก่าๆเพียงลำเดียว เพื่อปั่นหัวสมองกลมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ให้สับสนจนหาทางออกไม่เจอ นี่ไม่ใช่เรื่องราวของสงครามอาวุธ แต่เป็นสงครามแห่งการรับรู้ที่จะพลิกโฉมหน้าตำราพิชัยสงครามไปตลอดกาล และถ้าคุณอยากรู้ว่าแผนการสุบ้าระห่ำนี้จะสำเร็จหรือไม่ และมันจะเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างไร กดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟัง มันซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่คุณจินตนาการไว้เยอะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่เป้าหมายเดียว สะพานไครเมีย แต่ต้องเข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่แค่สะพานคอนกรีตธรรมดา มันคือเส้นเลือดใหญ่ คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจและการควบคุม มันเป็นทางเชื่อมทางบกเพียงแห่งเดียวที่เชื่อมแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียเข้ากับคาบสมุทรไครเมียนอ ทุกๆวัน รถถัง กระสุน และเสบียงนับพันตันถูกลำเลียง ผ่านสะพานแห่งนี้เพื่อส่งไปยังแนวหน้า การทำลายสะพานนี้ไม่ใช่แค่การตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุง แต่มันคือการทำลายขวัญและกำลังใจ คือการประกาศให้โลกรู้ว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกต่อไป ที่ผ่านมามีความพยายามโจมตีสะพานแห่งนี้มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ทั้งโดรนพลีชีพ ทั้งขีปนาวุธร่อน แต่ทุกครั้งก็ต้องเจอกับกำแพงเหล็กที่มองไม่เห็น นั่นก็คือเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และใจกลางของเครือข่ายนั้นก็คือ S-400 ก่อนที่เราจะไปดูแผนการทำลายมัน เราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังสู้กับอะไร S-400 ไม่ใช่แค่ปืนต่อสู้อากาศยาน แต่มันคือระบบนิเวศ มันมีดวงตาหลายคู่ เรดาร์ตรวจจับระยะไกลที่เรียกว่า Big Bird สามารถมองเห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ไกลถึง 600 กิโลเมตร เมื่อมันเห็นเป้าหมาย มันจะส่งข้อมูลต่อไปให้สมอง ซึ่งก็คือรถบัญชาการที่จะประเมินภัยคุกคาม และสั่งการไปยังแขนขา ซึ่งก็คือเรดาร์ควบคุมการยิง และฐานยิงจรวดหลายประเภท ตั้งแต่จรวดพิสัยใกล้สำหรับจัดการโดรน ไปจนถึงจรวดพิสัยไกล 400 กิโลเมตรสำหรับสอยเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธ สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวที่สุดคือสมองกล AI ของมัน มันสามารถติดตามเป้าหมายได้กว่า 100 เป้าหมายพร้อมกัน และเลือกยิงเป้าหมายที่อันตรายที่สุดได้โดยอัตโนมัติ มันเรียนรู้และปรับตัวได้ มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับการโจมตีแบบ saturation attack หรือการยิงอาวุธเข้ามาเยอะๆพร้อมกัน มันจะคำนวณและยิงสกัดได้เกือบทั้งหมด นี่คือเหตุผลว่าทำไมการส่งขีปนาวุธ10ลูกเข้าไปตรงๆ ถึงเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ทุกความแข็งแกร่งย่อมมีจุดอ่อนซ่อนอยู่ และจุดอ่อนของ S-400 ก็คือสิ่งที่ทำให้มันแข็งแกร่งที่สุด นั่นคือตรรกะของมันเอง สมองกลของ S-400 ทำงานบนพื้นฐานของอัลกอริทึมและฐานข้อมูลภัยคุกคาม มันจะเปรียบเทียบทุกสิ่งที่เห็นบนเรดาร์กับข้อมูลที่มันมีอยู่ เพื่อจำแนกว่าสิ่งนั้นคือเครื่องบินรบ ขีปนาวุธ หรือฝูงนกกมันมีประสิทธิภาพและรวดเร็วกว่ามนุษย์ แต่มันไม่มีสัญชาตญาณ มันไม่สามารถเอะใจได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ถ้าข้อมูลที่ป้อนเข้ามามันดูสมเหตุสมผลตามตรรกะของมัน มันก็จะเชื่ออย่างนั้น และนี่คือหัวใจของแผนลวง3ชั้น ไม่ใช่การทำลาย S-400 ไม่ใช่การลอบเร้นผ่านมันไป แต่คือการป้อนข้อมูลขยะเข้าไปในระบบของมันจนล้น ปั่นหัวมันให้สับสน ทำให้มันตัดสินใจผิดพลาด และสร้างช่องว่างเพียงไม่กี่วินาทีให้เกิดขึ้น ช่องว่างแห่งความตาย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในความมืด ความมืดที่เย็นเยียบและเงียบสงัดของชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่แสงแรกของวันจะมาถึง มันเป็นช่วงเวลาที่การป้องกันมักจะหย่อนยานและเฉื่อยชาที่สุด และเสียงแรกที่ทำลายความเงียบในเช้าวันนั้น มันไม่ใช่เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตหรือเสียงแหวกอากาศของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไม่เลย มันเป็นแค่เสียงหึ่งๆ ต่ำๆ ที่ดังขึ้นพร้อมกันจากหลายทิศทาง คล้ายกับเสียงของฝูงแมลงขนาดยักษ์ที่กำลังตื่นจากการจำศีล นั่นคือเสียงของโดรนพลีชีพราคาถูก ถูกมากๆ หลายสิบลำที่ถูกปลดปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าพร้อมๆกัน พวกมันไม่ได้ถูกยิงมาจากฐานทัพใหญ่โตอะไรเลย บางส่วนถูกปล่อยจากฐานยิงชั่วคราวที่ซ่อนอยู่ในป่าทึบ บางส่วนก็ทะยานขึ้นจากเรือเร็วขนาดเล็กที่แฝงตัวปะปนอยู่กับเรือประมงในทะเลดำ พวกมันพุ่งทะยานขึ้นไป เหมือนฝูงยุงที่คลั่งแค้น แต่เป้าหมายของพวกมันน่ะเหรอ ถ้าจะให้พูดตามตรงก็คือ ไม่มีเป้าหมายที่แท้จริง พวกมันไม่ได้มุ่งหน้าไปที่สะพานไครเมีย และไม่ได้พยายามจะโจมตีตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ด้วยซ้ำไป ภารกิจของพวกมันนั้นทั้งง่ายและซับซ้อนกว่านั้นมาก นั่นคือการสร้างความโกลาหล การสร้างเสียงรบกวนในโลกดิจิทัลให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดรนทุกลำถูกตั้งโปรแกรมให้เคลื่อนที่อย่างบ้าคลั่งและไร้ตรรกะที่สุดเท่าที่วิศวกรจะจินตนาการออก ลองนึกภาพตามนะ บางลำบินวนเป็นวงกลมเหมือนเหยี่ยวที่กำลังมองหาเหยื่อ บางลำบินส่ายไปมาแบบซิกแซกเหมือนคนเมาที่เดินไม่ตรงทาง บางลำก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุด แล้วจู่ๆก็ลดความเร็วลงกะทันหันจนเกือบร่วง ทุกการเคลื่อนไหวถูกออกแบบมาเพื่อทำลายอัลกอริทึมการคำนวณวิถีของศัตรูทำให้มันคาดเดาไม่ได้โดยสิ้นเชิง สำหรับเรดาร์ของระบบ S-400 สิ่งที่ปรากฏขึ้นบนจอคือฝันร้ายดีๆนี่เอง มันคือภาพของการโจมตีแบบ saturation attack หรือการโจมตีแบบอิ่มตัวเต็มรูปแบบ จุดสัญญาณสีแดงนับสิบสิบจุดผุดขึ้นมาพร้อมกันจากทุกทิศทาง สมองกลของมันซึ่งเปรียบเสมือนยอดนักคำนวณระดับโลก ถูกบังคับให้ทำงานจนร้อนจัด มันต้องติดตามเป้าหมายทุกลำพร้อมๆกัน ประเมินระดับความอันตรายของแต่ละตัว คำนวณวิถีการเคลื่อนที่ที่แสนจะไร้ระเบียบ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญในการยิงสกัดกั้น และแล้วมันก็เริ่มทำงาน เสียงไซเรนดังลั่นไปทั่วฐาน แขนยิงขีปนาวุธหมุนเข้าที่เป้า ขีปนาวุธสกัดกั้นราคาหลายล้านดอลลาร์พุ่งทะยานออกจากฐานยิง ทิ้งกลุ่มควันขาวไว้เบื้องหลัง เพื่อไล่ล่าทำลายโดรนพลาสติกราคาไม่กี่พันดอลลาร์ มันคือการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่าอย่างที่สุด แต่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ ทั้งเสียงระเบิดกลางอากาศ ทั้งแสงวาบของการสกัดกั้น มันเป็นแค่การแสดง มันเป็นละครฉากใหญ่ เป็นม่านควัน แต่ไม่ใช่ควันจริงๆ มันคือม่านควันดิจิทัลที่ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจ มันคือพายุข้อมูลขยะที่ถาโถมเข้าใส่ระบบประสาทของ S-400 เพื่อบังตาบังหู และที่สำคัญที่สุดคือผลาญทรัพยากรอันมีค่าของมัน ทั้งขีปนาวุธ ทั้งเวลาและพลังการประมวลผล ทุกอย่างถูกล่อลวงให้ไปจดจ่ออยู่กับฝูงยุงที่น่ารำคาญ เพื่อเปิดทางให้กับภัยคุกคามที่แท้จริง ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ และในขณะที่ระบบ S-400 กำลังทำงานอย่างหนักจนแทบจะถึงขีดจำกัด สมองกลของมันกำลังประมวลผลเป้าหมายเล็กๆจำนวนมหาศาล ฝูงโดรนที่บินเข้ามาเหมือนฝูงแมลงวันที่น่ารำคาญ มันไม่ใช่ภัยคุกคามที่อันตรายถึงชีวิตทีละลำ แต่จำนวนของมันนี่แหละครับที่น่ากลัว มันคือการโจมตีเพื่อสร้างภาระให้กับระบบ บังคับให้เรดาร์และหน่วยประมวลผล ต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อติดตาม จัดลำดับความสำคัญ และเตรียมการสกัดกั้น และในจังหวะที่ระบบกำลังวุ่นวายและสับสนที่สุดนี่เอง ที่แผนลวงชั้นที่ 2 ถูกเปิดฉากขึ้นอย่างเงียบเชียบทันใดนั้นเอง บนจอเรดาร์ของหน่วยควบคุมก็มีจุดสัญญาณใหม่ปรากฏขึ้นมา มันไม่ใช่แค่จุดเล็กๆ เหมือนฝูงโดรนก่อนหน้านี้ ไม่เลยครับ นี่คือสัญญาณขนาดมหึมาที่สว่างวาบขึ้นมาบนจอ มันใหญ่โตและชัดเจน จนบดบังเป้าหมายอื่นๆ ไปเกือบหมด และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือความเร็วของมัน มันกำลังพุ่งทะยานเข้ามาด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่าตัว สัญญาณสะท้อนเรดาร์หรือที่เรียกกันว่า Radar Cross Section ของมันบ่งชี้ถึงวัตถุขนาดใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์อย่าง B-52 หรืออาจจะเป็นฝูงบินรบ F-16 ทั้งฝูงที่บินเกาะกลุ่มกันมาอย่างหนาแน่นในทันที สัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดก็ดังลั่นไปทั่วห้องควบคุมณวินาทีนั้นเองครับ สมองกลอัจฉริยะของ S-400 ก็ต้องเผชิญหน้ากับสภาวะที่นักยุทธศาสตร์เรียกว่า Dilemma Zone หรือเขตตัดสินใจที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการเล่นหมากรุกที่สถานการณ์บีบคั้นสุดๆ คุณมีฝูงเบี้ยของศัตรูโดรน กำลังจะเดินมาถึงสุดกระดาน ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่เห็นอยู่ตรงหน้า ต้องรีบจัดการ แต่ในเวลาเดียวกัน คุณก็เห็นว่าเรือของฝ่ายตรงข้ามเป้าหมายขนาดใหญ่ กำลังเคลื่อนที่เข้ามาเจาะรุกฆาตคุณจากอีกฟากของกระดาน ถ้าคุณมัวแต่ไปจัดการกับเบี้ย คุณก็จะโดนรุกฆาต แต่ถ้าคุณหันไปป้องกันเรือ เบี้ยเหล่านั้นก็จะถึงเส้นชัย และกลายเป็นตัวหมากที่อันตรายได้เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ S-400 กำลังเจอ AI ของมัน ต้องคำนวณความเป็นไปได้นับล้านในเสี้ยววินาที จะแบ่งทรัพยากรเพื่อยิงสกัดโดรนที่ใกล้เข้ามา หรือจะทุ่มทรัพยากรทั้งหมดเพื่อรับมือกับภัยคุกคามระดับยุทธศาสตร์ ที่อาจทำลายทุกอย่างได้ในพริบตา การตัดสินใจผิดพลาดหมายถึงความพ่ายแพ้สถานเดียว แต่ทั้งหมดที่ผมเล่ามา ภัยคุกคามขนาดมหึมานั้น มันคือเรื่องโกหกทั้งเพ มันไม่มีอยู่จริงครับ เป้าหมายที่ใหญ่โตและรวดเร็วที่ปรากฏบนจอนั้นเป็นเพียง อวตารดิจิทัล มันคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยล โดยนักแสดงเพียงคนเดียว นั่นก็คือโดรนลาดตระเวนลำหนึ่งที่บินวนอยู่อย่างปลอดภัย ไกลออกไปนอกระยะทำการของขีปนาวุธ S-400 มันคือผู้ชักใยที่ไม่มีใครมองเห็น โดรนลำนี้ไม่ได้บรรทุกระเบิดครับ แต่มันบรรทุกอาวุธที่ร้ายกาจกว่านั้น นั่นคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง หลักการทำงานของมัน ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ ก็คือมันทำตัวเป็นกระจกเงาอัจฉริยะ เมื่อเรดาร์ของ S-400 ส่งคลื่นออกไปกระทบมัน มันจะไม่แค่สะท้อนกลับไปเฉยๆ แต่มันจะบันทึกสัญญาณนั้นไว้ ขยายสัญญาณให้ใหญ่ขึ้น ปรับแต่งให้ดูเหมือนสัญญาณสะท้อนจากฝูงบินรบ แล้วค่อยส่งสัญญาณลวงนั้นกลับไปยังเครื่องลับของ S-400 มันไม่ต่างอะไรกับการฉายหนังโฮโลแกรมความละเอียดสูงเข้าไปในดวงตาของศัตรูทำให้ระบบป้องกันภัยที่ล้ำที่สุดในโลกกำลังต่อสู้กับผีที่มันสร้างขึ้นมาเอง ณ วินาทีนั้นเอง สมองกลอันซับซ้อนของ S-400 กำลังจะถึงจุดแตกหัก ขีดจำกัดทางตรรกะของมันถูกผลักไปจนสุดเพดาน มันถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องประมวลผลข้อมูลที่ขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง ลองนึกภาพตามนะครับ ด้านหนึ่งคือฝูงโดรนสังหารจำนวนมหาศาลที่บินเข้ามาอย่างไร้รูปแบบโดยสิ้นเชิง พวกมันเคลื่อนที่แบบสเปะสปะเหมือนฝูงแมลงที่แตกรัง แต่ละตัวอาจดูไม่มีพิษสง แต่เมื่อรวมกันมันคือการโจมตีแบบปูพรมที่สร้างภาระมหาศาลให้กับระบบติดตามเป้าหมาย แต่อีกด้านหนึ่งที่ระยะไกลออกไป ปรากฏเป้าหมายขนาดใหญ่เพียงหนึ่งเดียว มันเคลื่อนที่อย่างสุขุม มีทิศทางชัดเจน สัญญาณสะท้อนเรดาร์บ่งชี้ว่ามันคือเป้าหมายมูลค่าสูง อาจจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ หรือขีปนาวุธร่อนความเร็วสูง สัญชาตญาณของระบบป้องกันภัยถูกโปรแกรมมาให้ จัดลำดับความสำคัญกับภัยคุกคามแบบนี้ก่อนเสมอ นี่คือภาวะที่เรียกว่าทางสองแพร่งของอัลกอริทึมสมองกลของมันกำลังพยายามหาคำตอบที่ดีที่สุด ภายใต้ความกดดันมันต้องเลือกว่าจะอุทิศทรัพยากรเรดาร์ควบคุมการยิงที่มีอยู่อย่างจำกัดไปให้ใคร ระหว่างฝูงหมาป่าที่อยู่หน้าประตูบ้าน กับพยัคฆ์ร้ายที่กำลังย่างสามขุมเข้ามาจากสุดขอบฟ้า ผลลัพธ์คือความโกลาหลในหน่วยประมวลผล สัญลักษณ์เป้าหมายบนจอเรดาร์เริ่มกระพริบวูบวาบ มันเริ่มสับเปลี่ยนการล็อกเป้าหมายไปมาอย่างบ้าคลั่ง ล็อกโดรนตัวที่ 1 สลับไปที่เป้าหมายใหญ่ กลับมาที่โดรนตัวที่ 5 ย้ายไปที่โดรนตัวที่ 12 แล้วก็กลับไปที่เป้าหมายใหญ่อีกครั้ง การสับเปลี่ยนแต่ละครั้งกินพลังงานและเวลาในการประมวลผล พลังงานทั้งหมดของมันถูกทุ่มเทไปกับการแก้โจทย์ที่เป็นไปไม่ได้นี้ ทรัพยากรเรดาร์ที่เปรียบเสมือนลำแสงไฟฉาย ถูกแบ่งส่วนจนบางลงเรื่อยๆ จากไฟฉายดวงใหญ่ดวงเดียว กลายเป็นแสงหิ่งห้อยร้อยดวงที่ส่องไปคนละทิศคนละทาง มันเหมือนกับคนคนเดียวที่ถูกสั่งให้จับลูกเทนนิส100 ลูกที่ถูกปาเข้ามาพร้อมกันจากทุกทิศทาง ในขณะเดียวกันก็มีลูกโบว์ลิ่งหนักอึ้งลูกหนึ่งถูกโยนมาใส่จากระยะไกล สมองและร่างกายของคุณจะสับสนวุ่นวาย พยายามจะรับทุกลูก แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะรับไม่ได้เลยสักลูก และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ S-400 มันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ภาวะข้อมูลท่วมท้น Information Overload อย่างสมบูรณ์แบบ การทำงานผิดพลาดนี้ไม่ได้ทำให้ระบบล่ม แต่มันสร้างช่องว่าง ช่องว่างในการตรวจจับชั่วขณะ เป็นเวลาเพียงไม่กี่วินาทีที่ระบบเหมือนเป็นอัมพาตไปชั่วครู่ มันคือช่วงเวลาที่ระบบป้องกันที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ตาบอดและหูหนวกสนิท แค่ไม่กี่วินาที แต่นั่นก็มากเกินพอแล้ว และแล้วในช่วงเวลาที่ระบบป้องกันของศัตรูสับสนวุ่นวายที่สุด แผนลวงชั้นที่ 3 ซึ่งเป็นดาบสังหารตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น ไม่ใช่เครื่องบินล่องหน F-35 ไม่ใช่เครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วเหนือเสียง แต่เป็นเครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon ที่หลายคนมองว่าอาจจะล้าสมัยไปแล้ว F-16 ลำนี้ไม่ได้บินเข้าไปตรงๆ มันบินต่ำเลียดผิวน้ำ ใช้ความโค้งของโลกและภูมิประเทศเป็นเกราะกำบัง มันซ่อนตัวอยู่นอกขอบเขตการตรวจจับของ S-400 มาโดยตลอด รอคอยสัญญาณที่บ่งบอกว่าแผนลวงสองชั้นแรกได้ผล เมื่อหน้าจอของนักบินแสดงให้เห็นว่าเรดาร์ของ S-400 กำลังกวาดไปมาอย่างสับสน นั่นคือช่วงเวลาทอง นักบินดึงเครื่องขึ้นเล็กน้อย และปลดปล่อยอาวุธร้ายกาจออกไป2นัด ขีปนาวุธโดรน Storm Shadow มันคือหอกที่ถูกซ่อนไว้หลังโล่แห่งการหลอกลวง Storm Shadow ไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดา มันคือเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็กที่บินได้ด้วยตัวเอง หลังจากถูกปล่อยจาก F-16 มันจะกางปีกเล็กๆออก และจุดเครื่องยนต์ของมันเอง มันบินด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียง แต่จุดเด่นของมันคือการบินในระดับต่ำมาก สูงจากพื้นดินเพียง 30 ถึง 40 เมตรเท่านั้น ทำให้เรดาร์ภาคพื้นดินตรวจจับได้ยากมาก ที่สำคัญกว่านั้นคือมันฉลาด มันมีระบบนำทางด้วยภาพ Image Recognition ในช่วงสุดท้ายของการโจมตี กล้องอินฟราเรดที่หัวของมัน จะเปรียบเทียบภาพที่เห็นกับภาพถ่ายดาวเทียม ของเป้าหมายที่บันทึกไว้ในหน่วยความจำ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะพุ่งเข้าชนเป้าหมายที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นช่องระบายอากาศของบังเกอร์ หรือเสาตอม่อของสะพาน ด้วยคุณสมบัติล่องหนและการนำทางที่แม่นยำ ทำให้มันเป็นอาวุธที่สมบูรณ์แบบสำหรับภารกิจนี้ ย้อนกลับไปที่ศูนย์บัญชาการ S-400 ในที่สุดสมองกลของมันก็เริ่มจับทางได้ว่าฝูงโดรนส่วนใหญ่เป็นเป้านิ่งที่ไม่มีอันตรายจริง และเป้าหมายขนาดใหญ่ก็เป็นเพียงภาพลวงตา มันเริ่มจัดลำดับความสำคัญใหม่และสแกนหาภัยคุกคามที่แท้จริง แต่มันก็สายเกินไปแล้ว ในขณะที่เรดาร์ของมันกำลังหันกลับมายังทิศทางที่ถูกต้อง ขีปนาวุธ Storm Shadow ทั้งสองลูกก็อยู่ห่างจากสะพานไม่ถึง 10 วินาทีแล้ว พวกมันบินต่ำกว่าขอบเขตการยิงของระบบป้องกันระยะประชิดด้วยซ้ำ วินาทีต่อมาเกิดแสงวาบขึ้นที่กลางสะพาน ตามมาด้วยเสียงระเบิดกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่น หัวรบแบบ 2 ชั้น BRH ของ Storm Shadow ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ หัวรบแรกเจาะทะลุพื้นคอนกรีตของสะพาน ก่อนที่หัวรบหลักจะระเบิดจากภายใน สร้างความเสียหายอย่างยับเยินจากโครงสร้างส่วนลึก ภารกิจเสร็จสิ้น แล้ว F-16 ล่ะ มันหายไปไหน ทันทีที่ปล่อยขีปนาวุธ นักบินก็หันเครื่องกลับ และบินเต็มกำลังออกจากพื้นที่ไปแล้ว มันไม่เคยเข้าใกล้ระยะยิงของ S-400 เลยแม้แต่น้อย ส่วนฝูงโดรนที่ทำหน้าที่เป็นม่านควันดิจิทัล ก็ทำภารกิจของมันเสร็จสิ้น พวกมันเชื้อเพลิงหมด และร่วงหล่นลงสู่ทะเลดำทีละลำ อวตารลวงตาที่สร้างโดยโดรนสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็หายวับไปกับตาทิ้งให้ระบบ S-400 เหลือเพียงความว่างเปล่าบนหน้าจอเรดาร์และกลุ่มควันดำที่ลอยขึ้นมาจากสะพานไครเมีย เป็นเครื่องยืนยันความพ่ายแพ้ของมัน แผนลวง 3 ชั้นทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้ทำลาย S-400 แต่ทำให้มันกลายเป็นอัมพาตทางความคิดในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความสำเร็จในการโจมตีทางทหาร แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของสงครามสมัยใหม่ นี่คือ cognitive warfare หรือสงครามการรับรู้ที่สนามรบไม่ได้อยู่บนพื้นดินหรือท้องฟ้า แต่อยู่ในวงจรประมวลผลของศัตรู ชัยชนะไม่ได้ วัดกันที่ว่าใครมีขีปนาวุธที่เร็วกว่าหรือไกลกว่า แต่วัดกันที่ว่าใครสามารถสร้างความจริงที่น่าเชื่อถือกว่าให้กับสมองกลของฝ่ายตรงข้ามได้ มันเหมือนกับกลวงของนักมายากลที่เบี่ยงเบนความสนใจของคุณไปทางหนึ่ง ในขณะที่มืออีกข้างกำลังทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ นี่คือการประยุกต์ใช้หลักการของซุนวูในยุคดิจิทัล สุดยอดแห่งการทำสงคราม คือการเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องระบอ ในกรณีนี้คือการเอาชนะระบบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยแทบไม่ต้องปะทะกับมันโดยตรง ผลกระทบจากการโจมตีครั้งนี้รุนแรงและกว้างขวางกว่าแค่สะพานที่พังทลายในทางยุทธศาสตร์ มันบีบให้รัสเซียต้องเปลี่ยนเส้นทางการส่งกำลังบำรุงทั้งหมด ทำให้การส่งเสบียงไปยังแนวหน้าช้าลงและเปราะบางมากขึ้น แต่ผลกระทบที่สำคัญกว่านั้นคือ ในทางจิตวิทยา ความเชื่อมั่นในความไร้เทียมทานของ S-400 ได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ประเทศต่างๆ ที่เคยคิดจะซื้อระบบนี้อาจต้องทบทวนใหม่ และที่สำคัญที่สุดคือ มันสร้างความหวาดระแวงให้กับผู้ควบคุมระบบเอง พวกเขาจะไม่มีวันไว้ใจข้อมูลบนหน้าจอเรดาร์ของตัวเองได้ 100% อีกต่อไป ทุกครั้งที่เห็นเป้าหมายจำนวนมาก พวกเขาจะต้องลังเลว่านี่คือการโจมตีจริงหรือเป็นเพียงแผนลวงอีกครั้ง และความลังเลเพียงเสี้ยววินาทีในสนามรบ ก็คือความแตกต่างระหว่างความเป็นกับความตาย เหตุการณ์นี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ ในอนาคตเราจะได้เห็นการต่อสู้ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นระหว่าง AI กับ AI ฝ่ายหนึ่งจะพัฒนา AI ที่สามารถสร้างข้อมูลลวงที่สมจริงยิ่งขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายก็จะพัฒนา AI ที่สามารถแยกแยะระหว่างข้อมูลจริงกับข้อมูลลวงได้ดีขึ้น มันจะกลายเป็นการแข่งขันทางสติปัญญาของเครื่องจักร ที่มนุษย์เป็นเพียงผู้ออกแบบและเฝ้าดูอยู่เบื้องหลัง คำถามสำคัญก็คือ เมื่อเรามอบอำนาจการตัดสินใจในสนามรบให้กับ AI มากขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า AI ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจว่ามนุษย์คือปัญหา นี่ไม่ใช่แค่พล็อตหนังไซไฟอีกต่อไป แต่มันคือคำถามเชิงจริยธรรมที่เราต้องเริ่มหาคำตอบกันตั้งแต่วันนี้ ดังนั้นจากเรื่องราวทั้งหมดนี้เราได้เห็นแล้วว่าการใช้โดรนราคาถูกเพียงหยิบมือ ร่วมกับเครื่องบินรบรุ่นเก่า และแผนการที่แยบยลสามารถเอาชนะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกได้อย่างไร นี่คือบทพิสูจน์ว่าในสงครามสมัยใหม่ ความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์ยังคงมีความสำคัญเหนือกว่าเทคโนโลยีเสมอ มันไม่ใช่การสู้รบของเครื่องจักร แต่เป็นการต่อสู้ของสติปัญญาที่ใช้เครื่องจักรเป็นเครื่องมือ นี่คือการพลิกตำราสงครามโลกครั้งใหม่ที่ผู้ชนะอาจไม่ใช่ผู้ที่มีอาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่เป็นผู้ที่สามารถควบคุมความจริงของสนามรบได้ดีที่สุด แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอย่างไร ยุทธวิธีแบบนี้จะถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในอนาคตหรือไม่ และมนุษยชาติพร้อมหรือยังสำหรับสงครามที่ควบคุมโดย AI แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ